เราจะมาไขทุกข้อสงสัยทุกเรื่องราวของหลวงพ่อเกษม เขมโก พระเกจิผู้เป็นตำนานแห่งล้านนา ผู้ที่พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศต่างศรัทธา พระแท้ผู้ไม่โอ้อวด รวมถึงวัตถุมงคลของท่าน ที่มีพุทธคุณรอบด้าน และมีเรื่องเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน จึงเป็นที่หมายปองของนักสะสมทั่วประเทศ เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกตั้งแต่ประวัติของหลวงพ่อ กับเซียนพระสายตรงหลวงพ่อเกษม เขมโก คุณแจ๊ค ศรีรองเมือง ผู้ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยกล่าวว่าโดยบารมีหลวงพ่อเกษมได้เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ทุกคนกำลังอยู่กับรายการ นะโมพุทธายะ รายการที่จะพาทุกท่านเดินทางข้ามเวลาไปเจาะลึกประวัติศาสตร์ ความเชื่อความศรัทธา กับผมฟุกพัฒพล พิธีกรดำเนินรายการครับ วันนี้ผมได้แขกรับเชิญที่เรียกได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์อ่าอินฟลูเอนเซอร์สายพระเครื่องที่กำลังมาแรง เรียกได้ว่าคอนเทนต์ใน TikTok ตอนนี้บูมมุมลงคลิปไหนก็ดังหมดเลยนะครับผมวันนี้กับพี่แจ๊ค ศรีรองเมืองครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้พูดกันเป็นเป็นเรื่องเล่าเนาะว่า
ครับ
ตอนที่ผมกำลังดีลแขกเนี่ยวันนั้นเนี่ยมีอะไรดลใจให้ผมสักอย่างเนี่ยไหว้หลวงพ่อเกษมอ่าแล้ววันนั้นเนี่ยพอตอนบ่ายมาปุ๊บพี่แจ๊คก็ตอบมาว่าตกลงมา
อืม
พอตอนเย็นมาเนี่ยพี่พศก็ตอบกลับมาว่าตกลงก็แบบ
อ๋อ อืม
พูดให้แบบเป็นเป็นเรื่องเล่านะครับเนาะ
ครับ
ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยอยากรู้จักพี่แจ๊คอย่างแน่นอนเพราะบางคนที่แบบว่าเอออาจจะไม่ได้อยู่ในวงการพระเครื่องอยากรู้จักพี่แจ๊คก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่แจ๊คเนี่ยมีชื่อเสียงเรียกได้ว่ามาจากการทำคอนเทนต์พระเครื่องใช่ไหมครับผมพี่แจ๊ค
ครับ อือฮึ ประมาณนั้นครับผม
อ๋อ คือจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ไงครับผมพี่แจ๊ค
ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดจะทำถ่ายในอย่างนี้เท่าไหร่ พี่เอ๋เป็นคนทำก่อนพี่เอ๋พอทำคลิปแรกทำกะทำตลกอ่ะ
อ๋อ
เหมือนพวกเราว่างกันอ่ะ แล้วก็ทำสุดท้ายคลิปแรกทำแล้วคนดูเป็นล้านก็เลยเริ่มทำมาเรื่อยๆครับ
อ๋อ
ล้านสามแล้วกันครับพี่
โอ้ยพอเลยพอเลยพอเลย
ไม่เอาเหรอพี่
หาถุงแป๊บนึงหาถุงแป๊บนึง
โอ้ผมก็นึกว่าจะไม่เอา
เอ้าใครปิดไฟอะ
ครับ
เราเมื่อก่อนผมเคยไลฟ์สดสอนดูพระ ไม่ค่อยมีคนดู พอทำเป็นตลกเฮฮาเนี่ยคนดูเยอะมากครับ
<chuckles> เออคนดูเยอะเดี๋ยวนี้ก็คือแบบเราต้องมีแบบว่าอะไรที่มันเฮฮาบ้างนะใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ครับ ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ทำให้คนเข้าถึงง่าย
ครับผม
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็โอเคนะดี คนรู้จักเยอะขึ้น
อ๋อ
คนอยากเอาพระมาปล่อยมากขึ้น แล้วก็เวลาไปที่ไหนก็มีคนอยากเจออยากถ่ายรูปมีคนมีการต้อนต้อนรับที่ดีอะครับ
อืม อ่าดูดูเหมือนเป็นคนดังไหมพี่
ก็เหมือนเดิมผมเหมือนเดิมครับ
อ่าอ๋อเหมือนเดิมคือพี่แจ๊คอะเป็นเซียนพระเรียกว่าสายตรงหลวงพ่อเกษมได้ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
จุดเริ่มต้นเนี่ยก่อนที่พี่จะเข้ามาเป็นสายตรงของหลวงพ่อเกษมเนี่ยพี่มีการฝึกฝนการดูพระยังไงบ้างไหมพี่
อืม อันดับแรกเลยเมื่อก่อนผมนี่ไม่เคยแบบไม่ไม่ค่อยชอบวงการพระเท่าไหร่ตอนเด็กๆอะผมชอบไปกับพ่อผมเราไปเห็นบรรยากาศที่คนแก่เขาส่องพระกันแล้วก็ไม่ซื้อขายกันแต่ว่าเราเป็นเด็กที่ชอบตามพ่อไป
อ๋อ อืม ครับ
แต่ก็เลยไม่ได้สนใจจนจนพ่อผมเสียแล้วผม เริ่มต้องต้องไปทำงานละ
ครับ
ไปเรียนที่ไหนก็ไม่ค่อยจบไปทำงานทางร้านเก็บของเก่าที่เก็บเก็บขยะอย่างเงี้ย
อ้อ
ร้านเก็บของเก่าร้านโต๊ะสนุกเกอร์
อ๋อ
เป็นบอยก็เป็นมาแล้วทำทุกอย่างอะฮะโต๊ะจีนใช่ทำมาหมดแล้วรู้สึกว่ามันมันเงินไม่ค่อย
เฮ้ย <chuckles> ทำคือทำคน อา
work เท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่มหาลัยราชภัฏลำปาง
ครับ อืม
ไปเรียนตอนช่วงเรียนอ่ะก็ยังไม่ดูพระนะ
ครับ
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งอาจารย์ท่านหนึ่งเขาไหว้วานให้ผมเอาพระไปขาย คือบางคนเขาก็เป็นครูบาอาจารย์ก็ไม่กล้าไปปล่อยนึกออกไหมกลัวอายกลัวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปปล่อยได้กำไรห้าร้อยหรือพันเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย
อ๋อ อ๋อครับ ครับ อา
ทำไมเงินมันหาง่าย
เออหาง่าย
จากนั้นผมก็เลยเริ่มไปหาพระตามบ้านเพื่อนตอนแรกก็ไม่ได้คิดทำเป็นอาชีพนะได้พระมาก็เอาได้เงินมาก็เอาเงินไปเที่ยวกินเหล้าเหมือนสไตล์เด็กผู้ชายทั่วไปเนี้ย
อา ครับ อืม วัยรุ่น
จนจนวันหนึ่งเรามาถึงจุดเฮ้ย ก็ต้องเริ่มศึกษาจริงทำเป็นอาชีพเรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ สร้างรายได้ที่ใน ที่ระดับหนึ่งอะที่โอเคครับประมาณนั้น
ครับอืม ตอนที่พี่แจ๊คเข้าวงการพระเครื่องใหม่ ๆ เนี่ย มีอะไรที่พี่แจ๊คคิดว่า เออ เป็นอุปสรรคเนี่ย รู้สึกว่า เออ ยากลำบากเหลือเกินที่จนแบบอยากจะเลิกเล่นพระไปเลย
โอ้มีมี
มีไหมครับ?
งั้นแบบอยากเลิกเล่นพระไม่มี
ไม่มี
มีคำดูถูกนี่ผมเจอมาหมดเฮ้ยมันจะไปรอดเหรออะไรอย่างเงี้ยจะต้องไปทำขายพระกินไม่รุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
มีคนแล้วก็บางคนเขาก็หวังดีนะบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปสมัครงานดีๆทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเอาคำพวกนั้นมาเป็นเหมือนแรงผลักดันให้ตัวเราก้าวไปข้างหน้าครับเคยไปทำงานที่วันละร้อยสองร้อยแล้วโดนเขาบ่นเขาด่าพอทำอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกเราได้ทำด้วยตัวเองเป็นอาชีพอิสระครับไม่ต้องเป็นลูกน้องใครครับ
อืม อืม อ้อ อยากเป็นเจ้านายตัวเอง
ใช่ใช่ครับผม
อืม พอมาถึงตรงเนี้ยผมอยากรู้ว่า พี่แจ๊คเคยเจอแบบอะไรที่แบบว่า โอ้โฮ เจ็บจี๊ดเลยไหมครับพี่
อ๋อพระพระเก๊เหรอ
พระเก๊เออ
พระเก๊ที่ผมเจ็บจี๊ดคือตอนที่ผมเริ่มเล่นพระใหม่ๆผมไปซื้อหลวงปู่ทวดนี่แหละเหมือนเขาวางงานให้เราไปซื้อในราคาที่สี่ห้าพันอ่ะแล้วเป็นพระพระปลอม
โอ้โฮ อุ๊ย ตอนนั้นก็ถือว่า
เพราะตอนนั้น ตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันมันมันรู้สึกว่าเราเกือบท้อนะเพราะตอนนั้นเรามีเงินแค่หกพันหรืออะไรเงี้ยเราไปโดนสี่พันแต่ช่วงหลังๆอ่ะมาโดนของเก๊หลักแสนก็ชินแล้วครับโดนบ่อยจนชินเพราะบางอย่างเราก็ถัวเฉลี่ยกันไปได้
อา โอ้โฮ โอ้ ชินแล้ว อืม อืม วงการพระในสมัยเนี้ยกับวงการพระในสมัยก่อนเนี่ย เอ่อ มีความยากแตกต่างกันไหมพี่?
ผมว่าวงการสมัยนี้มันกว้างขึ้นแล้วก็มีสื่อออนไลน์เข้าถึงได้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะ
อืม ครับ
สมัยก่อนเราจะดูพระแต่ละองค์ไม่มีใครให้เราดูนะเมื่อก่อนผมไปท่าพระจันทร์ใหม่ๆขอดูพระเขาอ๋อน้องไม่ขายมั้งไม่เจ้าของไม่อยู่แล้วนี่เขาเป็นเจ้าของเขาไม่ให้ดูเลย
อืม อ๋อ ครับ
สมัยนี้เราอยากดูพระแท้ลองเปิดในอินเทอร์เน็ตได้เลยครับผม
อ๋อ พี่แจ๊คเคยไปท่าพระจันทร์ด้วยเหรอพี่?
เคยเมื่อก่อนผมไปทุกที่ถ้าในตลาดพระที่กรุงเทพผมผมเราแบบไปเดินศึกษาหาความรู้ด้วยไงเราทุนน้อยเราต้องไปทุกที่
อ๋อ อา ครับ ๆ พี่ อืม คือพอมาถึงตรงเนี้ยผมอยากรู้ว่า ทุกคนก็ต้องมีพระองค์แรก ใช่ไหมครับ ผมอยากรู้ว่าพระองค์แรกที่พี่แจ๊คเช่า หรือว่า อ่า พี่แจ๊คปล่อยเนี่ยเป็นหลวงพ่ออะไรครับ ตอนนั้นพอจำได้ไหม?
ถ้าถ้าจำผมจำไม่ได้หรอกว่าเป็นพระอะไรเพราะส่วนใหญ่ผมก็ไปหาพระตามบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่สร้างสร้างสร้างให้ผมมีในระดับหนึ่งก็คือหลวงปู่ทวดผมเคยซื้อในราคาร้อยร้อยยี่สิบตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าแท้หรือไม่แท้แล้วอีกวันผมไปปล่อยได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันอะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนชีวิตทำให้เราเอ้ยอยากมีแรงฮึดขึ้นแล้วองค์นั้นเขาก็ขายไปสามสี่แสนนะ
ครับ อา อืม อาครับ เฮ้ย โอ้โฮ ถือว่าตกควายไหมพี่
ประมาณนั้นนะครับ
อ่าพี่แจ็คเคยพูดว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยเปลี่ยนชีวิตพี่แจ็คเนี่ยคือผมอยากรู้ว่าเปลี่ยนชีวิตพี่แจ็คไปขนาดไหนครับผม
อืมจากเมื่อก่อนผมแบบไม่ไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
ผมก็เล่นซื้อขายพระปกติก็มากรุงเทพบ้างมา เอาพระจากลำปางมาขายที่กรุงเทพสมัยก่อนยังไม่มีสื่อแบบโซเชียลที่ต้องส่งรูปให้กันเนี่ยเมื่อก่อนก็ต้องนั่งรถทัวร์จากลำปางเพื่อมาขายที่กรุงเทพเพราะตลาดมันใหญ่กว่า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีรุ่นพี่คนนึงเขาก็บอกว่าเฮ้ยเราคนลำปางทำไมไม่ศึกษาหลวงพ่อเกษมผมก็เริ่มศึกษาเอ้ยผมก็เออจริงเขาก็พูดถูกแล้วแล้วก็ก็เริ่มศึกษาหลวงพ่อเกษมซื้อหลวงพ่อเกษมจากกรุงเทพไปขายที่ลำปางแล้วก็พระสายอื่นก็มาขายที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับทำอย่างเงี้ยวนไปอยู่หลายปีครับผม
อืม อืม อ๋อครับ ครับพอมาถึงตรงเนี้ยผมว่าทุกคนอ่ะอยากรู้ประวัติหลวงพ่อเกษมผมก็จะเกริ่นประวัติคร่าวๆของหลวงพ่อเกษมก่อนนะครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงให้กับคนที่แบบเออเพิ่งมาศึกษาอยากรู้ประวัติของหลวงพ่อเกษมเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยหลวงพ่อเกษมท่านมีชื่อเดิมว่าเจ้าเกษมณลำปาง
ใช่ครับ
ซึ่งท่านมีบิดาชื่อว่าเจ้าน้อยหนูณลำปาง
ใช่ครับ
ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นมณีอรุณ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านมีมารดาเนี่ยชื่อว่าเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปาง
บัวจ้อนใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าท่านก็บวชมาหลายครั้งมากทั้งบวชหน้าไฟบวชเนนจนท่านมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุจนได้ฉายาว่าเขมโกแปลว่าผู้มีธรรมอันเกษมตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อเกษมท่านมีความฝักใฝ่ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานมากท่านจึงไปฝากตัวเป็นศิษย์ของครูบาแก่นซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลวงพ่อเกษมรู้สึกว่าไปอยู่ที่ไหนก็รู้สึกว่าเกิดความวุ่นวายเหลือเกินท่านก็เลยปลีกวิเวกแล้วก็อยู่ที่สุสานไตรลักษณ์
ใช่ครับ ครับ ท่านเคยเป็น เจ้าอาวาสอยู่ที่วัดบุญยืนก่อน
อืมครับ
แล้วก็ท่านก็แบบท่านเป็นพระที่ชอบปฏิบัติท่านก็ลาออก
อา ครับ
ลาออกชาวบ้านก็ไปตามกลับมาสุดท้ายท่านก็หนีไปจน
อืม
จนไปอยู่สุสานนะครับเพราะท่านชอบปฏิบัติมากกว่า
ครับ
ไม่ชอบตำแหน่งยศถาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะว่าผมเคยได้ยินว่าท่านเนี่ยเรียกได้ว่าเรียนปริญญาเอ่อเรียนนักธรรมตรีโทเอก
อืมครับ
จนจนจบเนี่ยแต่ว่าท่านไม่เอายศไม่เอาอะไรเลยท่านไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านเป็นถึงเชื้อเจ้านคร
เชื้อเจ้าใช่ครับ
นครลำปางแต่ท่านก็ไม่ยึดติดนะครับแล้วท่านก็มรณภาพในปีสามเก้าซึ่งตอนนั้นท่านก็แปดสิบสามปี
ใช่ครับ
ครับอย่างที่ผมศึกษามาเนี่ยท่านเคร่งในการวิปัสสนากรรมฐานมากเรียกได้ว่าทำถึงอะไรแบบนี้
ครับ
ผมอยากให้พี่แจ็คต่อยอดตรงนี้หน่อยว่าเออท่านมีการปฏิบัติยังไงจนเป็นที่นับถือศรัทธาของคนที่พบเห็นอะไรแบบนี้ครับ
ท่านชอบไปเดินธุดงค์ไปอยู่ป่าช้านั่งตากแดดนั่งสมาธิแล้วก็ฉันอาหารบูดเน่าที่รวมกันมาอะไรอย่างเงี้ยครับท่านจะฉันรวมๆเลยปล่อยอาหารบูดเน่าแบบไม่ได้ไม่ไม่อยากได้รับรู้รสชาติอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม อืม อืมครับพอพูดถึงการปฏิบัติของหลวงพ่อเกษมเนี่ยผมเคยได้ยินเรื่องเล่ามาเรื่องเล่าหนึ่งนะครับว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนครั้งนั้นเนี่ยหลวงพ่อเกษมท่านไปปฏิบัติกรรมฐานอยู่ที่ป่าช้าศาลาวังทาน
ใช่ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยเป็นคืนที่แบบว่าเงียบสงัด แล้ว มีโจรคนหนึ่ง
ครับ
เออโจรคนนี้คิดว่าน่าจะจ้องมองหลวงพ่อเกษมเนี่ยมาตั้งแต่ ช่วงพลบค่ำแล้วอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
พอแบบมืดค่ำปุ๊บเข้าไปเพื่อที่จะขโมยของหลวงพ่อเกษม
ครับ
แต่พระธุดงค์เนาะคงไม่มีของอะไรใช่ไหมครับพี่
ครับ
ก็มีแต่พวกมุ้งหมอนอะไรแบบพวกเสื่ออะไรแบบเนี้ยโจรก็เห็นมุ้งเอ้ามุ้งก็อยากได้
ครับ ครับ
ก็เลยกำลังจะปลดมุ้งของหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมก็เออก็คงเห็นท่าทีมานานแล้วว่าเอ้ยโจรเนี่ยรู้สึกว่าชักช้าเหลือเกินคงแบบขัดต่อการปฏิบัติกรรมฐานของท่านอะไรแบบเนี้ย ท่านก็ออกจากกรรมฐานมา แล้วก็มาปลดมุ้งให้กับโจร โจรก็อ้ำอึ้ง หลวงพ่อเกษมก็ยื่นหมอน
ครับ
ยื่นเสื่อ ยื่นผ้าห่มอะไรให้ไป โจรก็แบบรีบวิ่งหนีไป
ครับ
หลวงพ่อเกษมก็ไล่หนีไป อันนี้ก็นับว่าเป็นความเมตตาของหลวงพ่อเกษมอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ใช่ครับ
เอ่อ แล้วมีปาฏิหาริย์อะไรบ้างครับที่เคยพี่แจ๊คเคยได้ยินมาครับพี่
อืม ก็อย่างเวลา เวลาคนไปหาหลวงพ่อเกษม หลวงพ่อเกษมก็ทักก่อนเลยว่าเดี๋ยวคนนั้นคนนี้จะมาเหมือนท่านรู้ล่วงหน้าอะไรก็มี
อืม
มีบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ที่สุสานอะ
อืม
เวลามีคนเอาขนมมามอบให้อะ ตอนเด็กผมเคยบอกมีท่านจะมีเหมือนแจกฟรีอะท่านจะให้เด็กๆกินเนี้ย
อ่า ครับ อืม
แล้วว่าผมก็ได้เคยได้ยินบอกว่าเฮ้ยถ้ากินแล้วเรียนหนังสือเก่งอะไรเงี้ย เป็นความเชื่อเหล่านั้นนะ
อ่า แล้วพี่เอามากิน
ก็กินครับ
อืม <chuckles> มีเหรอพี่อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะทุกวันนี้ใช่ บางทีผมก็เคยไปบริจาคบ้างครับ
อืม
บริจาคแล้วก็จะมีคนมาหยิบ หลวงพ่อเกษมชอบเอาขนมที่เวลามีคนเอามามอบให้ท่าน
อ๋อ อ๋อ อืมอืม
ท่านจะไม่ค่อยกินจะให้แจกญาติโยมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมเพราะท่านก็ไม่คงไม่ฉันอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
แล้วผมเคยได้ยินว่ามีอีกเรื่องเล่าที่แบบว่ามีคนพบหลวงพ่อเกษมเนี่ยในแต่ละสถานที่เนี่ยในเวลาเดียวกันจริงไหมพี่
อ๋ออ๋อเหมือนเหมือนมีอยู่ครั้งหนึ่งที่อ่ากับหลวงปู่ดู่วัดสแก
ครับ
คนที่วัดสแกมองเข้าไปในกุฏิของหลวงปู่ดู่ก็เห็นแบบว่าหลวงพ่อเกษมอยู่ข้างในนั่น อยู่ข้างในกับหลวงปู่ดู่มันสนทนาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอไปเขาไปถามที่ลูกศิษย์ที่ลำปางเขาว่าหลวงพ่อเกษมไม่เคยออกไปไหนอะไรเงี้ย แล้วก็พิธีปลุกเสกพระที่สระบุรี มีคนเห็นหลวงพ่อเกษมแต่หลวงและแต่ลูกศิษย์ก็ยังยืนยันว่าหลวงพ่อเกษมไม่ได้ออกไปไหนอันเนี้ยมีคนเห็นแต่อะไร
อืมไม่ มีคนเห็นว่าท่านมาปลุกเสกอ่าโอ้ยถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งของหลวงพ่อเกษมนะพี่เนาะ
จะไปเสกใช่ใช่ ครับ
อ่าถ้าพูดถึงเมื่อสมัยก่อนเนี่ยการสร้างพระครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดจากการสร้างพระของพระเกจิเองที่ท่านรวบรวมมวลสารอ่าธุดงค์ไปในที่ต่างๆแล้วก็รวบรวมมาเป็นพระเครื่องเนี่ย
ครับ
แต่ว่าผมศึกษามาเนี่ยหลวงพ่อเกษมท่านจะไม่ได้สร้างพระด้วยตัวเอง
ใช่ไม่ครับ
แล้วเหตุใดถึงเป็นการสร้างพระของหลวงพ่อเกษมขึ้นมาได้ครับพี่แจ๊ค
ส่วนใหญ่ลูกศิษย์ที่นับถือศรัทธาหลวงพ่อเกษมก็จะสร้างวัตถุมามาให้ท่านดูแล้วให้ท่านเมตตาปลุกเสกครับ
ครับ อืม อ๋อท่านไม่ได้สร้างด้วยตัวของท่านเองครับ
ไม่ไม่ไม่ครับใช่ครับ
ก็มีแบบมีลูกศิษย์
ทหารบ้างตำรวจบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างครับผม
เออ เพราะผมเคยได้ยินแบบกองพัน
ใช่
ลำปางกองพันเชียงใหม่กองพันเชียงรายอืม
ใช่ครับ แล้วเหรียญที่หลวงพ่อเกษมสร้างครั้งแรกก็เป็นเหรียญพระครูพิชัยมงคลซึ่งซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านท่านเหมือนแบบให้เกียรติครูบาอาจารย์ก็
อ๋อ ครับ อืม
ก็ทำครูบาอาจารย์ก่อนอ๋อประมาณนี้ครับเป็นวัตถุมงคลอันดับแรกๆของหลวงพ่อเกษมครับ
อ๋อ ครับ ครับอ๋อทีเนี้ยผมคิดว่าคนที่เข้ามาศึกษาหลวงพ่อเกษมเนี่ยก็คงอยากรู้ว่า แล้วพระหลวงพ่อเกษมที่เป็นอันดับต้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ซึ่งวันนี้พี่แจ๊คก็เอามาหลากหลายองค์เลย วันนี้ผมอยากให้พี่แจ๊คแนะนำให้กับคนที่อยากศึกษาหลวงพ่อเกษมเนี่ยสัก สองสาม องค์ได้ไหมครับพี่
อ๋อได้เลยครับยินดีครับเนี่ยถ้านึกถึงหลวงพ่อเกษมอันเหรียญอันดับหนึ่งก็ต้องเป็นเหรียญกองพันลำปาง
ได้ครับ อ่า
นะครับคือ number one ของหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นเหรียญที่ทหารจัดสร้าง
ยอดนิยม ครับ
แล้วก็มาให้หลวงพ่อเกษมปลุกเสกครับ
อืมอันนี้เป็นเนื้อเงินด้วยใช่ไหมพี่
เนื้อเงินใช่ครับ
ราคาตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
เนื้อเงินก็ประมาณ หกเจ็ด แสนครับเพราะผมเคยขายทองคำรุ่นนี้ ไปหกล้านซึ่งตอนนี้สิบกว่าล้านแล้วครับ
โอ้โห โอ้โห
ผมเคยได้เนื้อทองคำมาด้วยครับ แล้วก็อีกอีกเหรียญหนึ่งก็อันนี้แล้วกันเหรียญระฆังนี่
อ่า อ๋อยอดนิยมเลยพี่
เนี่ยเนี่ยที่ทำให้หลวงพ่อเกษมมีชื่อเสียงกันเนี่ยเหรียญระฆังปีสองพันห้าร้อยสิบหกอันนี้ก็เนื้อเงินนะครับประมาณนั้น
ครับ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก็ล้านกว่าบาทครับ
โอ้โห
ครับผม
จัดสร้างประมาณเท่าไหร่ครับพี่เนื้อเงินเนี่ย
เนื้อเงินร้อยห้าสิบเหรียญครับ
โอ้อยู่ที่พี่แจ็คละเหรียญหนึ่งหรือว่ามีเยอะกว่านี้พี่
มีมีสองเหรียญครับเนี่ย
มีสองเหรียญอ๋อ
ใช่ครับผม ก็อีกเหรียญที่ตอนนี้กำลังโด่งดังก็คือ
อ่า
เหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษมเนื้อเงิน
ดาราใช้กันเยอะนะพี่
เห็นเป้อารักษ์ก็มาเช่าจากผมไปแล้วก็
อ่า ราคาขึ้นนะตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะ
ก็ก็ขึ้นครับน้องอะไรที่เขาเป็นมิสแกนอะไรก็มาเช่านะแล้วก็ดาราหลายหลายท่านนะครับ
อ๋อครับ ครับตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
ถ้าเนื้อเงินก็อ่าสวยๆรุ่นน้องผมเคยขายไปหนึ่งล้านสี่แสน
ฮะ
จากเมื่อก่อนไม่มีคนเล่นเลยนะ เพราะยุคสมัยก่อนเขาจะคนส่วนใหญ่จะพูดว่าถ้าไม่มีหน้าหลวงพ่อเขาไม่ค่อยเล่นกันเซียนสมัยโบราณแต่นี้เป็นที่ยอมรับและเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์ที่
อ๋อ
มีคนหนึ่งเคยเช่าจากในกลุ่มหลวงพ่อเกษมแล้วก็เขาไปอธิษฐานแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้สิบสองล้านอะไรเงี้ยแล้วก็ออกข่าวอยู่นะแล้วเขาเอาโต๊ะเก้าอี้ไปบริจาคที่สุสานไตรลักษณ์ครับ
ครับ อ๋อ อืม ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็เป็นคนที่ศึกษาพระเครื่องมาระดับหนึ่ง
ครับ
ปกติเนี่ยพระเครื่องที่ไม่มีหน้าหลวงพ่อนั้นๆเนี่ยมักจะไม่เป็นที่นิยม
ใช่ใช่สมัยก่อนเขาเป็นคำคำเชื่อเหล่านั้นประมาณ
ใช่ครับแต่ว่าเหรียญโชคดีของพ่อเกษมเนี่ยผมช็อกเลยนะเมื่อกี้ว่าราคาไปถึงขนาดนั้นเลย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วนับว่าเป็นพระที่แบบว่าการจัดสร้างเนี่ยเป็นปีใหม่มากนะพี่ใช่ไหม
ใช่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ
เออ แล้วเป็นพระที่เรียกได้ว่ามีราคาแพงมากๆตอนนี้
ใช่ใช่ครับ
อืมอ่าแล้วอย่างเนี้ยเราจะรู้จักหลวงพ่อเกษมจากพระเหรียญกันซะส่วนมากนะพี่เนาะ
อ่า
ผมอ่าพอทราบมาว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านก็มีพระผงเหมือนกันผมอยากจะให้พี่แจ็คแนะนำหน่อยครับว่าพระผงที่ได้รับความนิยมเนี่ยมีรุ่นไหนบ้างสักสองสามรุ่นอะไรพี่
ใช่ใช่ครับ ก็มีพระผงห้ารอบ
อ๋อผงห้ารอบ
อ่า ใช่เป็นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของหลวงพ่อเกษมแล้วก็พระผงมงคลเกษมหนึ่งมงคลเกษมสองครับ
ครับ อืมก็สิบสองครับอืมราคาเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่
พระผงห้ารอบสวยๆนี่ก็สวยๆนี่หลักแสนเลยนะถ้าตัวหนัง้สือชัดๆบล็อกนิยมอะไรเงี้ยแต่ส่วนพระผงมงคลเกษมหนึ่งก็หลักหมื่นกลางๆแล้วก็
โอ ครับ อืม
อามงคลเกษมสองหลักหมื่นต้น
อ๋อก็ยังถือว่ามีราคาสูงอยู่นะพี่เนาะ
ๆใช่ใช่ครับผม
อืมหายากด้วยใช่ไหมพี่อืมแล้วมวลสารที่ท่านสร้างพระผงเนี่ยส่วนมากเนี่ยมีมวลสารอะไรยังไงบ้างครับผมพี่แจ็ค
ใช่ใช่ครับ ส่วนใหญ่ที่รุ่นต่างๆที่รุ่นดังๆก็มีพวกข้าวข้าวที่ท่านฉันเหลืออะไรเงี้ยเกศาท่านบ้างเล็บฟันอะไรแม่งทำแล้วก็มีเนื้อปูนพระหักเก่าก็มีบ้าง
อ๋อ ครับ อืมแต่ในพวกมวลสารเนี่ยก็มีคนไปขอท่านทำอยู่ดีท่านไม่ได้ทำเองใช่ไหมครับพี่อืม
ไม่ได้ไม่ทำเองบางทีมีพระชิ้นส่วนหักท่านก็เก็บไว้นะมา
อ๋อ
ขออะไรนะครับ
อืม
ข้าวที่ท่านฉันเหลืออะไรเงี้ยลูกศิษย์ก็ไปทำเพราะว่ามีที่ที่ลำปางคนนับถือศรัทธาหลวงพ่อมากนะครับ
ครับ อ๋อ จริงครับพี่ เอ่อ แล้วมีปัจจัยหรือเหตุอะไรที่ทำให้หลวงพ่อเกษมเนี่ยมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆเลยครับพี่แจ๊ค
เพราะเดี๋ยวนี้มีสื่อออนไลน์คนมามาสนใจพระหลวงพ่อเกษมมากขึ้นแล้วก็
อืม
ด้วยจำนวนการสร้างที่จำกัดแล้วหลวงพ่อเกษมไม่ได้สร้างอีกแล้วแล้วก็มีจะมีแต่น้อยลงแล้วก็ไม่มีเพิ่มขึ้นอ่ะแล้วคนก็สนใจเยอะแล้วอีกอย่าง
ครับอืม อ๋อ
เล่นไปในทิศทางเดียวกันหมดไม่ค่อยมีปัญหาแล้วแล้วอีกอย่างหลวงพ่อเกษมท่านก็เก่งอยู่แล้วด้วยครับผม
ครับ อืม ครับ พุทธคุณและความศรัทธาของหลวงพ่อเกษมเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งไหมครับที่ทำให้หลวงพ่อเกษมราคาแพง
ผมว่าท่านเก่งด้วยมีส่วนอยู่เหมือนกันครับมี
ครับ เพราะว่าเรียกได้ว่า อ่า คือผมเกิดมาเนี่ยผมจะเห็นรูปหลวงพ่อเกษมเนี่ยอยู่บนหิ้งพระแหละตั้งแต่เด็ก
อ๋อครับ
จึงคิดว่าแบบทางภาคเหนือเนี่ยเขาจะนับถือหลวงพ่อเกษมเนี่ย
ครับ
มากันตั้งแต่แบบยาวนานมากนะครับ พอๆกับครูบาศรีวิชัย
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะมีครั้งหนึ่งที่ครูบาศรีวิชัยเนี่ยท่านเคยทำนายว่าจะมีตนบุญมาเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ ทำนายเป็นหลวงพ่อเกษมมาเกิดนะครับใช่ครับ
ใช่ซึ่งก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็พอสรุปได้ไหมครับว่าเหตุที่ทำให้พระหลวงพ่อเกษมแพงเนี่ยเพราะการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของท่านอ่าครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านก็มีความเมตตาที่สูงมากไม่ว่าใครอยากสร้างพระของท่านเนี่ยท่านก็เมตตาทุกคนเลยช่วยเหลือทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เรียกได้ว่ามีอุปทานที่จำกัดแต่มีอุปสงค์ที่สูง พอความต้องการเยอะขึ้นเนี่ยแต่พระเนี่ยน้อยลงน้อยลงจึงทำให้เป็นพระที่มีราคาแพงขึ้นใช่ไหมครับผมพี่แจ๊ค
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับผม
พอมาถึงตรงเนี้ยก็สามารถพอตอบได้ไหมครับว่าพระหลวงพ่อเกษมเนี่ยเหมาะกับการลงทุนมากๆ เพราะว่าราคาเนี่ยมีแต่เพิ่มขึ้น แล้วก็ท่านเนี่ยมีประวัติที่ชัดเจนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับ
ใช่ครับ
ในวงการพระเครื่อง เพราะว่าค่อนข้างเล่นไปในทางทิศทางเดียวกัน
ครับ ใช่ใช่ครับ
หลวงพ่อเกษมท่านเป็นพระที่มีการวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งมาก
ครับ
แล้วพระที่ท่านสร้างเนี่ยมีพุทธคุณในด้านไหนบ้างครับที่เด่นๆเลยครับพี่แจ๊ค
ในในส่วนตัวผมนะก็แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็โชคลาภ
แคล้วคลาดปลอดภัย ครับ
สำหรับผมว่าครอบคลุมนะของหลวงพ่อเกษมนะครับ
อืม ก็ทำมาค้าขายได้ไหมพี่อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเรียกได้ว่าครอบคลุมเลยเนาะพี่เนาะแล้วแบบนี้หลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านสร้างพระมาหลายรุ่นมากเรียกได้ว่ามีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่จนถึงเท่าไหร่บ้างครับผมพี่แจ๊ค
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านครับมีในเกือบทุกช่วงราคาเลยหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนถึงหลักล้านเลยครับ
อืมหลักร้อย อืม อ๋อแล้วพอทีเนี้ยพอพี่แจ๊คพูดถึงว่ามีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้านเนี่ย ถ้าคนที่เข้ามาศึกษาใหม่เนี่ยแล้วก็ไปลงทุนเนี่ยพี่แจ๊คว่าเหมาะไหมครับกับหลวงพ่อเกษม
ก็ก็ผมว่าโอเคนะเพราะว่ามีให้เล่นทุกช่วงช่วงราคาเลยตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านบางคนมีงบน้อยก็เล่นหลักร้อยก็มีบางคนหลักหมื่นหลักแสนก็แล้วแต่ครับ
อืม อ่า ก็คือเล่นตามงบได้ศึกษาตามงบได้อืม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าทางนี้ทั้งก็ต้องมีความรู้ก่อน
อืมเราต้องศึกษาก่อนเนาะพี่เนาะ
ศึกษาเยอะถ้าศึกษาเยอะความผิดพลาดจะน้อยครับแต่แนะนำให้ศึกษาแบบพระหลักร้อยก่อนเพราะว่าเวลาผิดพลาดขึ้นมา
อืม ครับ อ่าเราไม่เจ็บตัวเยอะเออ
มันก็เจ็บตัวเยอะประมาณนั้นนะครับ
ครับอืมอ่าแล้วพอทีเนี้ยหลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านมีราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้านเลยเนาะพี่เนาะเออแล้วเนี่ย
ครับ
อย่างราคาเนี่ยมีผลต่อพุทธคุณไหมพี่ เพราะว่าแบบหลักร้อยเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้าราคาถูกเนี่ยพุทธคุณอาจจะน้อยกว่าหลักล้านหรือเปล่าครับพี่
อ๋อไม่เกี่ยวสำหรับสำหรับส่วนตัวผมนะพระที่แท้ทันหลวงพ่อเกษมปลุกเสกอะหลักร้อยหรือหลักล้านพุทธคุณเท่ากันเพราะบางครั้งผมก็ยังแขวนหลวงพ่อเกษมหลักร้อยอยู่
ไม่เกี่ยวกันเนาะ ครับ อืม ครับ <chuckles> เพราะว่า อ่า มีทุนเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าก็เช่าตามกำลังที่เราไหวเนาะไม่ต้องไปฝืนพยายามอืม
ใช่ใช่ครับใช่ครับไม่ต้องเดือดร้อนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับอืม เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่มีเงินเราก็อยู่ที่ศรัทธาของเราอืมครับ
ใช่อยู่ที่ใจเนี่ยมากกว่าครับ
แล้วถ้าคนอยากแบบไปขอความรู้กับพี่แจ็คได้ไหมครับพี่
อ๋อได้เลยยินดีเลยครับที่ร้านที่พันทิพย์ครับ
นะครับอืม ครับ เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวที่เกิดขึ้นกับพี่แจ็คไหมครับ เอาสัก สองสาม เรื่องก็ได้พี่
อืมก็ก็มีผมเคยขับรถหลับในตอนกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเหมือนมีพระผมคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพ่อเกษมมามาผลักให้ผมตื่นวันนั้นผมขับรถไกลมากจากจากกรุงเทพจะกลับลำปางแล้วมา
อืม อืม โอ้
เหมือนหลับในก็มีพระมาดันให้เราผมก็คิดว่าเป็นหลวงพ่อเกษมแล้วแล้วอีกเรื่องที่ผมกับหลวงพ่อเกษมก็คือแบบช่วงไหนที่เมื่อก่อนเราขายของไม่ได้เราแบบอยาก
ครับ อืม อืม
ให้ได้แล้วอยู่ๆก็เหมือนมีขายได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อธิษฐานกับท่าน
ใช่ใช่ครับเรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ผมก็เคยไปเจอท่านกับพ่อผมด้วยผมทันหลวงพ่อเกษมเคยไปกราบท่านอยู่ตอนเด็กอะครับ
อืม อ๋อ ตอนเด็ก
ใช่ใช่ครับผม
อืมครับ ที่พี่แจ็คบอกว่าเคยไปไหว้หลวงพ่อเกษมที่ตอนเด็กๆเนี่ย บรรยากาศตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไง ตอนที่พี่แจ็คเห็นตอนเด็กอะครับ
ตอนเด็กเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ก็เห็นแบบอ่าจะมีผู้หญิงคนแก่อยู่เต็มหน้ากุฏิหลวงพ่อเกษมแล้วผมก็เหมือนเข้าไปเห็นแต่ขาท่านอะตอนเด็กเราไม่รู้เรื่องแต่ตามพ่อไปพ่อผมชอบไปเฝ้าที่นั่น
อืม อือฮึ อืม ครับ อืม คือตอนนั้นเนี่ยพี่แจ็คเกิดความศรัทธาตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมครับ
ตอนตอนนั้นยังไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเราเป็นเด็กอะตอนนั้นไม่ไม่ค่อยได้สนใจคือตามพ่อไปอย่างเดียว
อ๋อ ตอนเด็กอยู่เนาะอืม อืมครับ
ครับผม
พี่แจ็คครับ อย่างที่เรารู้กันว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยท่านเป็นพระที่แบบว่าปฏิบัติกรรมฐานแบบเคร่งมาก แล้วมีเรื่องราวอะไรที่ไปเข้าหูคนจนเป็นที่เลื่องลือชื่อของหลวงพ่อเกษมครับ
อืมก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเหรียญระฆังที่สร้างชื่อให้หลวงพ่อเกษม
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับที่เหตุการณ์
ครับ
สิบสี่ ตุลา
ครับ
มีคนแขวนพระรุ่นนั้นไป
อืม
ที่เขาชื่ออะไรสักอย่างนะแต่ว่าฉายาไอ้ก้านยาวที่ไป
อ๋อ อา คุ้นอยู่ครับคุ้นอยู่
มือมือเปล่าไปลุยกับทหารอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็โดนยิงแต่ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อา ๆๆ อ๋อ ที่เขาถือไม้ไปใช่ไหมครับพี่อ๋อ
ใช่ใช่ครับ นั่นนะทุกวันนี้ท่านเหมือนท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะคนคนนั้นนะสมัยก่อนที่มีทหารน่ะห้อยเหรียญกองพันหลวงพ่อเกษมไปที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยมีประสบการณ์บ่อยเรื่องเล่าอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากเลยแต่ไม่เป็นไรกลับมาแล้วโดนระเบิดโดนอะไรบ้างครับผม
ครับ ครับ อา อืม อืม นี่แหละถึงทำให้หลวงพ่อเกษมท่านมีชื่อเสียงขึ้นมาพี่เนาะ
ครับ
แล้วทีนี้พี่แจ็คผมอยาก อ่า พูดถึงเรื่องการห้อยพระเนาะ ส่วนตัวผมเป็นคนห้อยพระองค์เดียวเนาะ แต่ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่อยากห้อยพระหลายองค์นะครับ เพราะว่าผมเคยทำพระหาย
อือฮึ
ก็เลยห้อยพระองค์เดียวรู้สึกว่าเอออุ่นใจกว่า แต่ว่าจะมีหลายคนเนาะที่เขาห้อยพระสองบ้างสามบ้าง บางคนก็แบบห้อยเป็นพวง เอ่อ
อ่าครับผม
บางคนก็ห้อยเป็นพรวนเลยแบบเนี้ยครับ สำหรับพี่แจ็คเนี่ย เวลาที่พี่แจ็คห้อยพระหลายองค์เนี่ย พี่แจ็คมีหลักการในการเลือกพระอะไรยังไงบ้างพี่
ผมผมก็แล้วแต่สถานการณ์นะบางทีเราจะเดินทางก็เลย
ครับพี่
เน้นที่แบบแคล้วคลาดปลอดภัยวันไหนที่เราจะไปทำมาค้าขายก็เหรียญที่มันเหมือนไปทางค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ อืม
แล้วก็บางทีก็แขวนพระหลักร้อยบ้างอย่างเวลาเราไปออกกำลังกายขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเผื่อมันเหมือนหล่นหายก็เหมือนกันใช่ใช่เวลาผมไปเล่นกีฬาไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ไปบ้างเลย
อืม ๆ เออมเออมัน อา แล้วแบบเนี้ย ถ้าเกิดคนที่เขาไม่มีทุน อะไรแบบเนี้ยพี่ เอ่อ เขาอยากเข้ามาศึกษาในวงการพระเครื่องแบบเนี้ย พี่แจ๊คพอจะแนะนำให้มือใหม่ได้ไหมครับพี่ว่า มีรุ่นไหนบ้างที่พอแบบว่าสะสมได้สัก สองสาม รุ่น อะไรแบบนี้ก็ได้พี่ มีรุ่นไหนบ้าง?
เออก็มีเหรียญอย่างเหรียญภปรเนื้อทองแดงก็ได้ครับแล้วก็เหรียญเซ็งลี่ฮอเหรียญกองพันสองรุ่นสองก็ยังมีอยู่ครับที่ราคายังจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อา เหรียญ ภปร. อืม ครับ เหรียญ ภปร. นี่ เอ่อ มีจุดเด่นยังไงบ้างครับพี่?
ด้านหลังเป็นเนี่ยอันนี้ให้ดูด้านหลังเป็น
อ๋อเหรียญนี้
ตาพระปรมาภิไธยเนี่ยภปรอย่างเงี้ยครับ
อา โอเคครับ
นะครับ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับ
ก็ยังเป็นในราคาที่แบบว่าจับต้องได้ พอศึกษาได้ใช่ไหมพี่?
ใช่ใช่เนื้อล่างๆลองศึกษาได้ครับผม
อืม แล้วทีเนี้ยคนที่เข้ามาศึกษาเนี่ยอาจจะเริ่มศรัทธาหลวงพ่อเกษมแล้ว
ครับ
อ่า พี่แจ๊คเนี่ยพอจะมีการแนะนำการดูพระสำหรับมือใหม่แบบว่าแบบเริ่มต้น level หนึ่ง
อืมได้
ได้ไหมครับพี่ว่ามีพื้นฐานยังไงบ้าง?
ได้ได้สำหรับผมนะผมแนะนำให้ศึกษาหาข้อมูลความรู้ให้เยอะๆก่อนอย่าเพิ่งไปลงมือซื้อ
อืม ครับ
ศึกษาทฤษฎีอะหาความรู้เดี๋ยวนี้ในอินเทอร์เน็ตมี
อืม เยอะแยะนะพี่ยูทูบอะใช่
ถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ใน YouTube มีคนสอนดูเยอะแยะแล้วค่อยๆศึกษาจากหลักร้อยค่อยๆขยับอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยๆไปหลักพัน
ครับ เพราะว่าซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยการจะ ร เรียนรู้จักพระเกจิอะไรสักเหรียญหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่ายากมาก
สมัยก่อนไม่มีคนสอนกันไม่ค่อยมีคนสอนกันครับ
เออใช่ครับ ซึ่งการซื้อพระเก๊มาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นค่าวิชาเลยนะครับซึ่งแบบ
ใช่ใช่เซียนทุกคนส่วนใหญ่จะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้วครับ
ใครไม่เคยเจอนี่ไม่ใช่เซียนนะพี่ไม่
ใช่ครับ
ไม่ถึงเซียน เออ
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยพระเหรียญกับพระผงเนี่ย อ่า มีวิธีการดูแตกต่างกันไหมพี่ อยากให้พี่แจ๊คแนะนำสำหรับมือใหม่หน่อยพี่
อืมผมผมว่าลักษณะการดูพระแท้ไม่ว่าจะเหรียญหรือผงหรือ
อือฮึ ครับ
ทุกทุกชนิดของเนื้อที่จัดสร้างอ่ะผมว่า เรื่องพิมพ์เป็นสิ่งที่สำคัญพิมพ์ก่อน
อืม ครับ
แล้วก็เนื้อก็ตามทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เรื่องของความคมชัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราดูแป๊บเดียวก็จะรู้ถ้าถ้าเราศึกษาบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ เราต้องดูพิมพ์ก่อนดูเนื้อหามวลสาร
ใช่ ใช่
แล้วมีตัวตัดเหมือนกันพระผงกับพระเหรียญก็คือมีตัวตัดเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ เหมือนกันครับ
อืม ครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วเนาะพี่แจ๊คเนาะ ก็อยากให้พี่แจ๊คเนี่ยฝากถึง เรียกได้ว่าเซียนพระมือใหม่แล้วกัน
อืม
หรือว่าคนที่อยากเข้ามาศึกษาพระเครื่องเนี่ย พี่แจ๊คอยากมีคำแนะนำอะไรบ้างไหมครับพี่?
อืมสำหรับผมการที่จะเข้ามาสู่วงการพระเครื่องอันดับแรกเลยนะสำหรับส่วนตัวผมนะว่าอยากให้
ครับ
ให้คนที่จะมาเล่นพระเนี่ยอ่าศึกษามารยาทพื้นฐานการวางตัวเคารพนอบน้อมผู้ผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนมารยาทพื้นฐานในชีวิตประจำวันทั่วไปครับ
อืม ครับ อืม คือเป็นมารยาททั่วไป
แล้วมีใช่แล้วก็มารยาทพื้นฐานที่สิ่งไหนที่ไม่ควรทำเช่นอย่างเช่นการสวดพระคนอื่น
คำว่าการสวดพระเนี่ย ก็หมายถึงว่าการวิจารณ์พระเขาอืม
ไปวิจารณ์ว่าพระของเขาไม่แท้อะไรประมาณเนี้ยครับผม
ครับอืม
แล้วก็ศึกษาทฤษฎีเยอะๆอย่าเพิ่งปฏิบัติทฤษฎีเป็นสิ่งสำคัญแล้วเดี๋ยวนี้สื่อออนออนไลน์มีให้ศึกษาเพียบ
ครับ ครับ
ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเดี๋ยวนี้คนเล่นพระง่ายและเก่งขึ้นเร็วแป๊บเดียวเอง
ครับ
ถ้าตั้งใจศึกษาจริงๆครับผมว่าเป็นเซียนได้แน่นอน
อืม เอ่อ แล้วอย่าง ศึกษา แล้วต้องเช่าด้วยไหมพี่ถึงจะเก่ง
ผมว่าศึกษาต้องเช่าด้วยครับแต่ก็ต้องดูตามกำลังดีกว่าครับ
อืม ครับอืม
ศึกษาจากในรูปอย่างเดียวผมว่ามันไม่ไม่มันไม่ไม่เหมือนองค์จริงอยู่ดีครับ
มันต้องเห็นตัวจริงนะพี่เนาะเออเราได้รู้แบบว่า
ใช่ใช่ครับ
เออ เนื้อหามวลสารเป็นยังไงความลึกความตื้นอะไรแบบนี้นะพี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ พี่แจ๊คเคยดูหนังเรื่อง The Stone ไหมพี่
ครับผมแสดงอยู่ด้วยครับสิบวิสิบวิ
อ่า อ๋อ สิบวิ นักแสดงสิบวิ
ครับผม
<laughs> อยากเล่นนะพี่ อยากเล่น เอ่อ แล้วมันจะมีในบางมุมของเนื้อหาเนี่ยที่แบบเรียกได้ว่า อ๋อ ถ้าคนเคยดูเนี่ยอาจจะแบบว่า เฮ้ย มันขนาดนั้นเลยเหรอ อะไรแบบเนี้ย พี่แจ๊คมีความคิดเห็นว่าไงครับว่าวงการพระมันขนาดนั้นไหมพี่
โอ้มันมันไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่บางส่วนมันก็คล้ายแต่แบบความรุนแรงที่แย่งกันฆ่ากันนี่น้อยแต่ผมว่าคนดีหรือไม่ดีผมว่ามีในทุกวงการอ่ะ
อืม ครับ อืม ครับเนาะ อืม อยู่ที่ตัวคนนะพี่นะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เรียกได้ว่าพี่แจ๊คเนี่ยได้ให้ข้อมูลอย่างครบถ้วนเลยนะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าน่าจะเป็นข้อมูลสำหรับคนที่อยากเข้ามาศึกษาพระเครื่องหรือคนที่สนใจนะครับเนาะ
ครับ
อ่า สุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่แจ๊คฝากหน่อยว่า อ่า มีซิทคอมหรือว่าซีรีส์เรื่องอะไรบ้างครับผม
<laughs> ยังไม่มี
อ๋ออ๋อ ไม่มีนะพี่เนาะอ๋อ
มีมีแต่ว่าทุกช่องทางออนไลน์ผมก็จะมีชื่อแจ๊ค ศรีรองเมืองทั้ง Facebook TikTok แจ๊ค
อ่า
ศรีรองเมืองก็มีแบบเหมือนซิทคอมอ่ะ
ครับ อ่าซิทคอม
ซิทคอมบริหารต้องไปดูต้องไปดูครับ
ซิทคอมสั้นๆผมดูทุกวันเลยนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ขอบคุณพี่แจ็คมากนะครับผมสวัสดีครับพี่
ครับด้วยความยินดีครับ
ก็ขอฝากรายการนะโมพุทธายะด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี ต่อไปนั้นเราจะไปเดินทางข้ามเวลาเล่าประวัติศาสตร์ของพระเกจิ ความเชื่อความศรัทธาอะไรนั้น ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม